สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดอีกแล้วพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ อีกแล้วครับผม มื้อนี้ได้ตำปลาหมึกพี่น้อง ตำหนวดปลาหมึกครับผม แซ่บๆ นำกันครับผม มาครับผม พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกล มาแซ่บๆ สะเดิดกับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับผม มาพี่น้องลุยเลยครับ ลุยกันเลยพี่น้อง นี่ครับผม ตำหนวดปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะ หนวดปลาหมึกกรอบๆ ครับพี่น้อง ตำแบบแซ่บๆ ครับผม แซ่บได้ใจครับผมพี่น้อง มาลุยพี่น้อง ซดคำใหญ่ๆ ไปเลย ลุย เปรี้ยวสุดๆ ไปเลยครับผม มาปิ้ง เริ่มมาแล้วพี่น้องเนี่ย ลุยครับ มาปีนี้บ่ไหวพี่น้อง ส้มคักอีหลี เลย ลุยพี่น้อง แดงๆ เลย เบิ่งแต่สีเอาโลดครับผม เผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งแต่สีเอา แดงจึ่งขึ่งนะครับผม เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งสีเอาเด้อพี่น้องนะ เทิงพริกแห้ง พริกสดครับผม ตำใส่กันพี่น้อง บ่ต้องห่วงเรื่องความเผ็ดครับผม โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บสะเดิดสมชื่อครับผม เผ็ดได้ใจ เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลพี่น้อง เหงื่อแตกครับ พริกเท่าที่จำได้นี่ น่าจะมีเกือบ 20 เม็ดพี่น้อง เบิ่งแต่น้ำก็พอครับผม นะ แดงจึ่งขึ่งครับผม มา มา ลุยต่อ ลุยต่อ แหม ไหลผ่านหน้าผากมาเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งครับผม มาครับ ลุยนำกันพี่น้อง เบิดแล้วครับผมพี่น้อง เมนูแซ่บสะเดิดครับผม เบิดอีกแล้วพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คือเก่าเด้อครับผม เพื่อที่จะได้บ่พลาดเมนูต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ช่างกวางก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม เมนูแซ่บสะเดิดคือเก่าครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ